โอ้ย
ตั้งไม่ได้แม่ แม่ตั้งไว้สดไม่ได้ โอ้ได้
อ่ะ อย่าล้มนะ อย่าหกกระล้มนะ มาออกมาออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งภาพก่อน
ทำไมไม่เอามาตั้งบนพื้นถนนทางนี้เลย
มาแล้วหลวงตามาแล้วตั้งแต่กล้องอยู่นั่นแหละ
จริงๆมาตั้งบนพื้นตั้งบนพื้นก็ได้แต่ไม่ต้องไปขึ้นสูง
เธออยู่ตั้งนานตั้งแต่เช้าเธอน่าจะมาตั้ง
ขึ้นไลฟ์สด
มามามาครับ
ด้วยกันนะคะเพื่อนๆ
มาแล้ว
โอ้ย
มันจะตกนะมันจะแตกนะ
เอามาเร็วๆหลวงตาท่านไม่รอนะ
เพื่อนไปตอดเกือบมาตั้งคุณเพื่อนบาทแล้ว เอาเอาเอา
พูดของเธอ
เบาๆเด้อเบาๆเด้อเดี๋ยวโทรศัพท์จะล้มค่อยๆค่อย
ใส่บาตรกันค่ะ
ๆกระจายไปกระจายไปอีกเอออย่าจุ่มกันเป็นไก่น้อย
จุ่มกันเป็นไก่น้อย
มีหมู่ใส่บาตรเนาะ
มีหมูใส่บาตรมื้อแรก
จ้าพี่โมใส่บาตร
เออ
ก็กลับแล้วค่ะหลวงตา
เอา ที่กลับเร็ว
มาหามื้อ
มาจังได
มาบ้านลุง
โอ้ กลับ
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
ค่ะ
ที่เว่าเล่าเนี่ย
เอากระลูกอีสานเนาะจะได้ชัดเจนนะคะ
อ๋ออยู่อำเภอไหนสามชุก
อยู่ในตัวเมืองเลยค่ะ
อำเภอ ตัวเมือง
จังหวัดสุพรรณเลยค่ะ
อ๋ออยู่ใกล้บ้านพุ่มพวงนี่เหรอ
มันคนละ
คนละบ้านเนาะ
บ้านพุ่มพวงก็ออกไปอีกสองพี่น้อง
อ๋อ
ออกไปอีกภาคหนึ่งอีกคนละที่
เอาเดินทางปลอดภัยนะ
ค่ะ
ค่ะสาธุ
สาธุเดินทางปลอดภัยนะเอาสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็เจอกันใหม่นะ
ค่ะ
ค่ะปีหน้าก็มาใหม่ตาสาธุ
ดีละ มาใหม่เอาเดินทางปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไปไม่ให้ร่ำให้รวยหรอกธรรมดาเนี่ยถ้ามันรวยมันรวยตั้งนานแล้ว
ธรรมดานี่แหละมีความสุขแล้วรวยแล้วเป็นทุกข์
รวยเป็นทุกข์โอ้โหถือเว้ยเนาะ
เอา น้ำมันหลวงตาให้เพิ่นอยู่นี่คนนี้จ้าเพราะว่าได้จากหลวงตามา2
ว่า
ขวดเอาแบ่งเพิ่นขวดหนึ่ง
อ๋อเอาดีแล้วดีแล้ว
นี่แหละน้ำมันของหลวงตาองค์นี้แหละ
หอมชื่นใจ
ว่าน้ำมันหยังน้ำมันหยังเอาไปเถอะนะบ่เป็นหยังดอกนาวะ
เออหนูไป อยู่บ้านไหนไม่รู้ หนูไปไว้ไหนไม่รู้หาไม่เจอ
อยู่ในตัวเจ้านั่นแหละจักเจ้าสิสรุปสลับไว้ใส่
ใช่
เพราะว่าอยู่ไหนอยู่ข้างนอกก็ไม่เห็น มันอาจจะอยู่ในกระเป๋าไหนก็ได้
มาลดขยะมาแม่ทิ้งขยะไหมเราอ่ะ
ทิ้งบอกขยะ
เอาบุญมาฝาก สวัสดีจ้า ใส่บาตรกันนะคะวันนี้ ตื่นเช้ามาอากาศเย็นนิดนึงจะไปไหมตลาด
ไปนั่งกินกาแฟต่อเนาะ รถขยะมาพอดีลบลบลบเนาะ ท้องฟ้ากำลังจะ แดดกำลังจะขึ้น <coughs> แดดกำลังจะขึ้นพี่น้องเอ้ย
ขึ้นแนวตั้งขึ้นไม่ได้ ไอ้ขึ้นแนวนอนขึ้นไม่ได้ลืมให้
มานั่งกินกาแฟกันก่อนนะ ตั้งอยู่บนข้างนี่แหละเดี๋ยวแม่เพียรไปเอาน้ำร้อนก่อน เอาน้ำร้อนก่อนนะ มาเด้อกินกาแฟเด้อ กินกาแฟเด้อลินเด้อฟังนี่เด้อ กาแฟทางนี้ก็มีเด้อ
แต่เอาแม่หยิบมาด้วย
อะไร
หยิบมาด้วย
จะนั่งกินอยู่นี่ ข้ามมาดิถ้าอยาก
ยายมนทาเขาเร่งให้จะไปโน่น
ไปไหน
จะไปตลาด บอกเดี๋ยวสาย
ไปทำไม
แล้วหนูว่าจะไปซื้อไอ้เนี่ยมาแกงวุ้นเส้นให้แม่กิน เห็นไหมล่ะ แกงไก่หรือแกงปลาออกมา
<coughs> เดี๋ยวนะกาแฟกัน โอ้โอ้โอ้อีพ่ออีแม่
เพื่อนๆไม่ลงมาทักทายเดี๋ยวเราข้ามฝั่ง กันไปก่อนเด้อ กินไปเถอะกินไปเถอะไม่ต้องห่วง
มา กาแฟจากถ้วยกาไก่มา
มีน้ำร้อนด้วยเหรอตรงนี้
นี่เขามีทุกมุมแหละอาหารการกินแถวนี้นะ
แม่เสียบไว้แล้ว
ก็เสียบก่อนที่จะใส่บาตร <laughs> นั่นไงนั่นถ้วยกาแฟคว่ำอยู่นะ
โอเค
เอาช้อนแกง <laughs> เอาช้อนแกง
ช้อนแกงนี่แหละชน
คนก็ได้ นะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวคนจะยืนไลฟ์สดอยู่ขอบนั้น <laughs> หาบรรยากาศบ่
หาบรรยากาศเดี๋ยวดื่มกาแฟไลฟ์สด
ไลฟ์สดบัดสุดท้ายกับยางมาเบิ่งนี่ บอกว่าห้องหมอหนุ่มนะ หมอหนุ่มเขาจะมานอนตรงนี้ก็เว้าไปแล้วบรรยายไป เปิดไฟ <laughs> ห้องลูกชายแม่เพี้ยนว่าสิ
อันนี้เรื่องจริงนะแม่หนูจะพูดกับ คือจะเป็นคนบรรยายอะไรไม่ค่อยจะเป็นอ่ะ
ต้องบรรยายเป็น
หนูต้องสดสดหนูต้องสดดดสดเดี๋ยวนั้น
ไม่ใช่ต้องบรรยายให้เป็นต้องเป็นนักจินตนาการไม่ใช่นักโต้เถียง
อืม
<laughs> ถ้าเป็นนักโต้เถียงมันจะสุด
โต้เถียงนะ ถนัดเลย
มันจะสะดุดไง จะบอกให้
ต้องไปเรียน
<laughs> ต้องเรียนวิชาครู ต้องสอนใจเย็นๆกอไก่เขียนอย่างนี้นะลูก เขียนลากขึ้นไปแล้วก็ทำศพแหลมๆแล้วก็โค้งเหมือนหมวกแล้วก็โค้งแล้วก็ลากลงมาอย่างนี้นะลูกลากมาหาตัวเองนี่คือกอเอ๋ยกอไก่
กอไก่ แต่นี่ไอ้เพื่อนหนูเขาสมัครไอ้นั่นไว้ให้หนูแล้วเขาบอกว่าเดือนมกราเขาจะให้ไปเรียนกศน
<laughs>
หน่วยเออสมด้วยกัน
สิบ่ได้ไปสอนครูซะบ่ <laughs>
เขาบอกว่าพี่ลินไปเรียนเลยพี่ลินถ้าพี่ลินได้เพิ่มเติมสักหน่อยนึง
ไปเรียนเลยเขาแล้วก็ให้เขาสอนภาษาอังกฤษสอนอะไรให้
ใช่เขาบอกว่าไปเรียนเลย
อย่างน้อยๆก็ A ถึง Z ก็ยังดีนะ แล้วก็จะสะกดคำได้เป็นบางคำก็ยังพออ่านได้
ไม่หนูอ่านได้ A ถึง Z น่ะ นับ1 ถึง 10ได้
อืม
<laughs> ภาษาอังกฤษอะนะ
นั่นแหละก็ผสมคำอีกไง
เดี๋ยวก็ตอนผสมคำนี่สิมันก็เหมือนหนูทำช่องนี่แหละมันก็เหมือนทำมันไม่นั่นเมื่อกี้
จะได้อ่านออกเช่นเขาว่าชื่อมานา
จะขึ้น เมื่อกี้จะขึ้นแนวนอนแบบนี้ใช่ไหม ก็กดไปถูกทางแล้วนะ <laughs> แต่พอจะขึ้นไลฟ์สดน่ะไม่รู้มันลืมกดอะไรอ่ะมันไม่หมุนเหมือนเดิม
ลืมกดหมุนข้างใน
เหรอ
อืม
นั่นแหละ
ก็ลงสัก30 นาทีลงก่อนแล้วเดี๋ยวจะสอน
โอเค
แม่ทำเป็นเขาสอนไม่ครั้งเดียวก็จำได้ละ
วันนี้ก็เดินทางกลับแล้วนะคะ
<coughs>
อืมอะไรเนี่ย วันนี้ช็อตนี้วิว100 ล้าน
โอ้ ใครอยู่กับมันหอด <laughs> กับมันหอดใครอยู่
เมื่อวานนี่ก็อะไรนะช็อตป้าแตนใช่ไหมแม่ได้เท่าไหร่นะ ที่เราไปหนู
7,500 บ่
น่ะเห็นไหมได้ตั้งเยอะนะ กว่าจะถึงหนูเดินทางกลับบ้านแม่ก็ได้เป็นหมื่นแล้วนะ
แต่มีข่าวไม่ดี อาจารย์พีรชัดบอกเพื่อนแล้ว ใครที่ไปถ่ายไลฟ์สดการแสดงโขน <laughs> ติดแดงลิขสิทธิ์ <laughs> ต้องได้ลบเนี่ยต้องได้ลบค่ะถ้าไม่ลบก็ต้องแก้
เอาจริงเหรอ อ้าวอาจารย์มนตรี
เรา
<laughs> โอ้เนี่ยหนูไม่ได้คุยกับน้องมนตรีเลย
นี่ถ้าหมอหนุ่มมาทันเนาะ ก็แก้แต่หมอหนุ่มว่าจะมาที่ตอนเที่ยงนะ
แกได้อยู่ มาเที่ยงมาถึงเที่ยง
ของเราก็พอดีของเรามันก็จะมามวนเสร็จพอดี
ใช่ใช่ หนูยังไม่ได้เข้าช่องเลยเดี๋ยวหนู
โอ้โห ได้แก้วค่ะเอาแก้วมาโชว์สินะ อ๋อเรายังกินแก้วปากวากอยู่เลยเพื่อนนั่นเว้ย ดีนะมีลูกพี่ล้างไว้ให้นี่
คนสวยก็ต้องกินสิ่งที่สวยๆสิเนาะเออ
แม่เนี่ยกินปากแหว่งเลย ดีซะมึง <laughs> แต่ล้างไว้นะกู เจ้าเจอตั้มไหมเมื่อคืนนี้
เจอเจอหนูตำส้มตำให้เขากินตำซั่ว
แต่ไม่ได้ถ่ายรูปเพิ่นก็ย่างจากเจ้าไปข้างใน
เขาบอก เออลืมก็ไม่ได้ถ่ายนะ
เพิ่นจำเจ้าได้อยู่บ่ว่าเพิ่นเข้าไปเจ้าเข้าไปคอมเมนต์ช่องเพิ่นบ่อยนะ
จำได้
อันผู้นี้บ่สุนทรีบ่เราบอกว่าจังซี่นะภาษาเรานะ เจ้านี่บ่สุนทรี
ไม่ไม่หนูลืมหนูก็มัวแต่ตำส้มตำแล้วก็ แบ่งให้เขาหน่อยนะเขาบอกอุ้ยเดินมาหอมจังเลยหอมจังเลยวันนะ หนูก็เลยบอกเอาไหมเอาไหม
ชวนเพิ่นอยู่ว่า สังตั้มกับพ่อลี่บ่ไปนอนบ้านม่วงน้ำมันป้าบ่คันว่าบ่ยังบ่อยากเมื่อก็ไปนอนเด้อบ่ต้องไปเช่าโรงแรมมีหม่องนอนเยอะแยะ เพิ่นว่า สิเมื่ออีโพบ่สำบายอีโพนะคุณครูดิดนะ ที่เพิ่นเข้าโรงพยาบาลที่รถเพิ่น
แต่งตัวหล่อเด้น่าจะชุดเป็นชุดน้องโอ๊ตแหละมาให้ใส่อะสีเขียวเด้ล่ะ
ชุดไอโอ๊ตสีเขียวที่มีผ้าสบายนั่นเพราะเคยเห็นไอโอ๊ตใส่ประจำตัวนี้นะ โอเค
น้องโอ๊ตเขา แบบโอเคเลยอ่ะน้องไอโอ๊ตอ่ะเขาจะเหมือนหนูนี่แหละแม่เขาจะไม่อะไรกับใคร ยังไงก็ได้ แบบเนี้ยประมาณนั้นอ่ะน้องโอ๊ตอ่ะ
แต่โอ๊ตเขาเป็นคนมีความรู้แล้วก็
แต่เขาเก่งมาก
เขา เป็นล่ามได้ด้วย
ใช่เขาเป็นไกด์สมัยก่อนเขาเป็นไกด์เลยล่ะ
แกพูด
เก่งน้องโอ๊ตเก่งมาก
เขาเก่งภาษาหลายอย่าง
แต่ว่านิสัยมารยาทการแบบ take care เพื่อนอ่ะ เนี่ยหนูจะบอกเลย
แต่โอ๊ตเขาเก่งบรรยาย
ใช่ใช่
บรรยายเป็นขั้นเป็นตอน มองจากร้านอันโชห่วยดีๆกลายเป็นร้านที่มีราคาทันที <laughs> โอเคนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปจ้าบ๊ายบาย